พี่มิง พี่มิงคะ พี่มิง
เบบีคะ ช่วยถือกระเป๋าหน่อยสิคะ ถือไม่ไหวอ่ะ
ได้จ้ะ
ผู้หญิงคนนี้เป็นใครอะคะ
จะใครซะอีกล่ะ ก็เป็นแม่ ของลูกพี่มิงไง
พี่มิง นี่พี่ทำผู้หญิงท้องเหรอคะ พี่ทำกับหนูแบบนี้ได้ไงอะแล้วทำกับหนูแบบนี้ได้ไง
เฮ้ยเฮ้ย เราสองคนเนี่ยมันต่างกันตรงไหน ที่หวานยังนอกใจพี่ได้เลย
หนูเนี่ยนะ
ก็ใช่น่ะสิ ก็ตอนเนี้ย ท้องกับชู้อยู่ไม่ใช่เหรอ
ท้องไงล่ะคะ หนูคบกับพี่มิงแค่คนเดียวแล้วหนูก็รอพี่ตั้งสองปีจะท้องได้ไง
ฮะ นี่ หวานไม่ได้ท้องเหรอ
ก็ใช่นะสิ หนูคบกับพี่แค่คนเดียวไหนพี่บอกว่าถ้ากลับมาเราจะสร้างครอบครัวด้วยกันไงคะแล้วเนี่ยอะไรทำผู้หญิงท้อง
พี่มิงคะเรากลับกันเถอะค่ะหนูร้อนมากเลยอ่ะ
จ้าจ้าแป๊บหนึ่งนะจ๊ะที่พี่พากลับบ้านนะ
หนูอุตส่าห์รอสายจากพี่ แต่ก็ไม่เคยโทรมาเลยสักสาย ที่แท้ก็แบบนี้นี่เอง
พี่มิงคะเรากลับกันเถอะนะคะ
จ้ะ หวาน จะติดต่อพี่มาอีกนะ
หนูควรคิดได้ตั้งนานแล้ว ตั้งแต่รู้ว่าพี่ไม่เคยโทรมาเลย
นี่หวานฉันขอเธอนะ เธออย่ามาวุ่นวาย พวกเราเลยนะ เลิกทำลายครอบครัวของพวกเราเถอะ
ได้ ถ้าอย่างนั้นอ่ะ ฉันก็ขอให้พวกเธอไม่มีความสุขเหมือนที่ทำกับฉันแล้วกัน
พี่มิง เราไปกันเถอะค่ะ
พี่ทีม
หวานแกเป็นอะไร ร้องไห้ทำไม
พี่มิงเขาทำผู้หญิงท้องค่ะ
ฮะ อะไรนะ
หนูซื่อสัตย์กับเขามาตลอด หนูรอเขามาตลอดสองปี หนูไม่คิดว่าเขาจะทำแบบนี้
พี่รู้นะว่าหวานเสียใจอะแต่หวานต้องตั้งสติแล้วก็รอให้อารมณ์เย็นกว่านี้ก่อนแล้วค่อยไปคุยกับพี่มิงให้รู้เรื่อง
หนูไม่มีอะไรจะคุยกับคนแบบนั้นหรอกค่ะ
หวานแกอย่าให้อารมณ์อยู่เหนือเหตุผลสิ มันอาจจะไม่ใช่เป็นแบบที่แกคิดก็ได้แกก็รู้จักพี่มิงดีนี่ ไม่เป็นไรนะหวาน
หนังนะ
ค่ะ
เอ๊จ๋า ไหนจ๋าบอกว่า หวานเขาท้องกับผู้ชายคนอื่นไง
ก็ ก็เขาโกหกไงคะ หรือว่าพี่มิงคิดว่าหนูโกหก
ไม่ใช่แบบนั้นนะจ๊ะ ไม่ใช่แบบนั้นจ้ะ พี่ก็ต้องเชื่อใจจ๋าอยู่แล้วสิจ๊ะ นะ
ค่ะ พี่มิงคะ แล้วเมื่อไหร่พี่มิงจะอยากกับ เอ้ย กับหวานเขาล่ะคะ หนูไม่อยากให้ลูกคลอดออกมาแล้ว โดนตราหน้าว่าเป็นลูกเมียน้อยนะคะ
โอ้ ไม่เป็นไรนะจ๊ะที่รัก เดี๋ยวเรื่องหวานเนี่ย พี่จัดการเอง โอ้ย จะบอกกับหวานยังไงดีวะ
โทรหรือไม่โทรดีอะ หรือว่าจะเป็นเหมือนที่พี่ดิมพูด มันอาจจะเป็นเรื่องเข้าใจผิดจริงๆก็ได้ แต่ ถึงพี่มิ้งจะทำผิดจริงๆ ถ้าพี่มิ้งขอโทษ หรือสัญญาว่าจะไม่ทำอีก เราก็ให้อภัยพี่มิ้งได้นี่นา
แต่ ต่อให้น้ำหวานเขานอกใจเราจริงๆ แต่ช่วงเวลาที่เราเป็นแฟนกับหวาน เราทำแบบนั้น ใจร้ายไปไหมวะ เอาวะ แต่งตัวเป็นทหารขนาดนี้ ใจกล้าหน่อยสิวะ
พี่มิ้ง
ฮัลโหลหวาน
ฉันรักพี่นะ แต่ฉันไม่อยากทำให้ลูกของพี่ต้องกำพร้าพ่อ ฉันขอเป็นฝ่ายเดินออกไปเองดีกว่า
เฮ้ย หวาน
ฉันพยายามตัดใจจากพี่มิ้ง และลองออกไปพบคนใหม่ๆ ฉันเชื่อว่าเวลาจะช่วยเยียวยาบาดแผลของฉันได้
ได้ครับเดี๋ยวผมส่งให้โอเคครับ
และแล้วฉันก็ได้เจอคนที่มีความชอบเหมือนๆกัน หลังจากนั้นไม่นานฉันก็ลองเปิดใจพูดคุยกับเขา จนเราสองคนตกลงแต่งงานกัน พี่โจ อย่าทำให้หนูเสียใจนะคะ
หวานหวานเชื่อใจพี่นะ พี่จะไม่ทำให้หวานเสียใจแน่นอน แต่งงานกับพี่นะหวาน
ค่ะ
หวาน อย่าแต่งงานกับมันนะ หวานกำลังโดนมันหลอก
พี่มิง มาได้ไงคะ
ไหนบอกว่าจ๋าเอาอยู่วะแล้วมันโผล่มาได้ยังไงวะเนี่ย
ก็จะมากระชากหน้ากาก คนอย่างแกไง
พี่หมิง มาทำไมคะเนี่ยอย่ามาทำร้ายงานแต่งเขาสิคะ
ปล่อยจ๋า หวาน พี่รู้ความจริงหมดทุกอย่างแล้วนะ พี่รักหวานมากเลยนะและพี่ไม่ได้นอกใจหวาน
นี่มันเรื่องอะไรกันนะคะ
ไม่ใช่อย่างนั้นนะหวานหวานจะไปฟังมันนะ มัน ปั่นหัวพวกเราเพื่อที่จะไม่ให้เราแต่งงานกันน่ะ
ใครกันแน่ที่หลอก
ถึงลูกในท้องของฉันจะเป็นลูกของแกแต่แกไม่มีสิทธิ์จะเป็นพ่อให้เขาเข้าใจไหม
เฮ้ย
จ๋าจ๋าจะบ้าเหรอนั่นมันลูกของพี่นะจิตใจจ๋าทำด้วยอะไร ให้พี่ไปแต่งงานกับเมียเก่าของผัวใหม่จ๋าเนี่ยนะ
ฮะ ลูกในท้องของจ๋าไม่ใช่ลูกของเรา หวานมันเกี่ยวอะไรด้วยอ่ะ
พี่ไม่รักหวานสักหน่อย
ไม่รักแกก็ต้องแต่ง เราตกลงกันแล้วนี่
จ๋า ในจ๋าบอกว่า จ๋าไม่รักไอ้มิงไงแค่หลอกเอาเงินไม่ใช่เหรอ เรากลับมาคบกันเถอะนะ
โอ๊ย จะบ้าเหรอ เอาแบบนี้ก็แล้วกัน ถ้าแกยอมแต่งงานกับหวาน ฉันจะให้แกเจอลูกก็ได้ ถ้าลูกคลอดออกมาแล้ว โอเคไหม
พอสักทีจะจ๋าหยุดได้แล้วพี่ไม่อยากทำผิดไปมากกว่านี้แล้วนะ
นี่ แกจะหยุดตอนนี้ไม่ได้นะ ถ้าหยุดตอนนี้ ฉันก็ไม่ได้ทรัพย์สินของนะสิ
ที่ผ่านมาจ๋าก็ได้มาเยอะแล้วนี่ พี่ว่า เราพอดีกว่าไหมจ๋า
เหรอ ฉันอุตส่าห์ลงทุนลงแรงไปตั้งเยอะ กว่าจะมอมเหล้าหญิงแล้วก็จัดฉากให้มันเชื่อ ไหนจะหลอกว่ามันมีชู้แล้วก็ท้องลูกกับชู้อีกฉันเสียไปเยอะนะ
เวรกรรมอะไรของลูกวะเนี่ย
นี่โจ แกเชื่อฉันเถอะ ทำตามที่ฉันบอกซะ ทุกอย่างเนี่ยมันจะสำเร็จอยู่แล้ว
เออก็ได้ ฉันเห็นแก่ลูก
นี่โจ ถ้าแกอยากให้ลูกคลอดออกมาอย่างปลอดภัย แกก็ทำตามที่ฉันบอกซะเข้าใจไหม แผนของเราเนี่ยมันกำลังสำเร็จแล้ว
เออก็ได้ เห็นแก่ลูกนะ
มันก็แปลว่าทั้งหมดเนี่ย เป็นแผนของจ๋างั้นเหรอ เฮ้ย ก็แสดงว่าที่ผ่านมาเราเข้าใจผิดหวานมาตลอดเลยสิ หวาน พี่ไม่เคยนอกใจหวานเลยนะ พี่รักหวานมาก และที่สำคัญ พ่อของเด็กคนเนี้ยก็คือมันไงล่ะ
นี่ ฉันเข้าใจผิดมาตลอดเลยเหรอ
พี่มิงไม่จริงนะคะเด็กในท้องเนี่ยคือลูกของเรานะ เขาเป็นลูกของพี่นะคะ
พอสักทีเถอะจ๋า เด็กในท้องนี่เป็นลูกของใครจ๋าก็น่าจะรู้ดีอยู่แก่ใจ
ไปนะ แกไม่มีสิทธิ์ ที่จะมาเป็นพ่อของลูกฉัน พี่มิงต่างหากที่มีคุณสมบัติพอที่จะเป็นพ่อให้ลูกฉัน
พอสักทีเถอะ จะหน้า ก็ให้มันอยู่ในขอบเขตหน่อย
หุบปาก ถ้าไม่มีแกสักคน เรื่องพวกนี้คงไม่เกิด พี่มิงก็คงจะยอมรับรักฉันกับลูกแล้ว
หุบปากเลยจ๋า เลิกมโนคิดเองเออเองสักทีเถอะ ถ้าไม่ใช่ว่าจ๋าจัดฉากหมดทุกอย่าง บอกว่าพี่นอกกายหวาน บอกว่าหวานเขาตั้งท้องกับชู พี่ไม่มีทางเอาคนอย่างจ๋าแน่นอน
พี่มิง
ฉันจะถือว่าที่ผ่านมา มันเป็นฝันร้ายของฉันแล้วกัน พวกเธอสองคน ที่ไปให้พ้นหน้าฉันเลยนะ
หวาน พี่ขอโทษนะที่เข้าไปทำลายชีวิตของหวานนะ
ช่างมันเถอะค่ะพี่โจ บางทีอะอะไรที่มันได้มาง่ายๆมันก็ไร้ค่าแบบนี้ละค่ะ และอีกอย่าง ฉันไม่ได้รักพี่ ที่ฉันทำไป ฉันแค่อยากจะประชดพี่มิงก็แค่นั้น
รีบไปซะ ก่อนที่ผมจะแจ้งตำรวจ
ไปเถอะจ๋าเลิกสร้างความเดือดร้อนให้กับคนอื่นสักทีไป
ไปนะไปฉันฉันจะไปหาพ่อของลูกฉันไป
เร็ว
หวาน พี่ขอโทษนะ
ไม่เป็นไรค่ะพี่มิง เราก็ผิดด้วยกันทั้งคู่ ถ้าเราเปิดอกคุยกันตั้งแต่แรก เรื่องมันก็คงไม่เป็นแบบนี้แล้วค่ะ
ได้ครับ หวานครับ อะไรที่ผ่านมาก็ถือว่าเป็นบทเรียนเถอะนะ เรามาเริ่มต้นด้วยกันใหม่นะ
ค่ะ
พี่รักหวานนะ
หนูก็รักพี่ค่ะ